สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไล่นะคะ พี่น้องเสียดายค่ะแม่ไล่แม่ไล่เพิ่นฝันคิวอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นตีแล้ว ในคลิปผันบ่ได้ลงแม่ค่ะ พี่น้องเอ้ยเสียดายเก่าซีนะคะเพิ่นฝันจำได้บ่นะคะ ฝันว่าเพิ่นไปนอนเฮี้ยงกันผู้เฒ่านะคะสองคนผู้หญิงนอนเฮี้ยงกันเนาะค่ะเฮียนยายหนุเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นตีอยู่นอกอ่าคลิปอะเพิ่นตีหนึ่งเก้าสี่หรือว่าสี่สี่เอ้ยหรือว่าเก้าสี่สี่พี่น้องเพิ่นว่าเนาะค่ะ
สี่เก้าสี่สี่
พันบ่ได้ตอนลงคลิปพันบ่ได้เอาลงพันบ่ได้เว้ากันอีกพี่น้องลืมไปเลยค่ะ เอาจังไดก็มาให้เพิ่นแก้มือใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นจังไดงวดนี้เพิ่นฝันดีไปเพิ่นได้เสี่ยงเลขไปนะคะกะไปหาเพิ่นเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุข <laughs> มากกะถืออีกคือเก่าแม่นบ่ได้ยินแต่ว่าอันบอกลงอยู่ แต่ว่า
บอกลงแล้วบอกกันว่าเอาเก้าสี่นำแด่จับสี่สี่
อืม แต่ว่าตอนเฮาเว้าอยู่
มันมีแต่เว้าก็คือว่าแล้วมันก็ลืมไปเนาะ
ในอันคลิป มันลืม ตอนเฮามาหากันน่ะเนาะก่อนสิลงคลิปเนาะเฮาก็ได้เว้ากันอยู่ดอกก็บ่ได้ลง แต่ว่าก็เสียดายแต่แม่ว่าศูนย์เก้าผันบ่ได้กลับหัวอีกเนาะแต่ว่าในคลิปอัน
ยามใดยามนั้น
เออยามใดก็เว้ากันอยู่ดอกว่า แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี อยู่ดอกว่าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่แต่ดอก
ยายก็เลยอั่นอวยหัวอวยหางก็เลยถูก
แต่ใด อืม เพราะว่ามันเห็นเลขหลายตัวแล้วก็เลยก็เลยบ่กลับให้เพิ่นแต่ว่าก็เว้าอยู่ทุกคลิปอยู่ดอก อ้าวงวดนี้ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนี่ แม่ฝันไปค่ะ ฝัน
ฝันแล้วหากบ่ทันละซื้อ
ไป อืม ฝันนี่
เสี่ยงเลขเสี่ยงเลขอันสองอันแปดเก้าแปดนี่เนาะ
สองเก้าแปดแม่เอามาเสี่ยงบ่
เอามาเสี่ยงหมุนหัวไว้ถ้าเราออกมาอยู่นั่น
อ๋อ อ๋อ หมุนหัวไว้
ก็ได้ฝันว่าได้อันขับรถนั่นล่ะขับรถเก๋งแดงไปกับพ่อใหญ่นั่นน่ะพู้นขับสิไปหน้าทุ่งเก่ามันเลขตัวเก่าติว่า
อืม หืมเลขตัวเก่าแม่
ขับขับ ขับไปขับไปแล้ว มันก็มีทางหาธันวาน่ะติ่งก็เลยอันเป็นโศกเป็นเหวที่หักอีล้วนเลยว่าเอ้ยแม่ใหญ่เจ้าสิขี่ไปได้อยู่ติหว่าคือขับแคบแท้เผามันสิบ่ต่ำติโอ๊ยบ่ต่ำดอกล้วนกูขับไปได้จ้ะขับไปได้หมดอื้อขับืไปไปจอดไว้เนาะอันก็เลยอันคู่สีก็เลยว่าป๊าดแม่ใหญ่เจ้าคือได้รถงามแท้เจ้าซื้อมาแต่ไสไปลูบไปลูบรถนั่น
อ ม อืม อ๋อ
ลูบรถคันแดงๆก็เลยว่า อั่น โอ๊ย บ่เคยสิอึดคู่สีอยู่ไสก็ได้ รถเนาะมันบ่เคยอึดหยังหวา เจ้าก็ซื้อได้ถืก บัดนี้ผัดเป็นเจ้าหน้าที่มานี่มาถามว่า
ค่ะ
อั่น เอ้า อั่น พ่อใหญ่งบว่าซั้น ยายนี่เลยว่า เอ้า ทะเบียนเราต่อได้แล้วไปหวา ห่านายตำรวจมาก็พอดีเพิ่นสิมา อั่น จับเรานั่นว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาถามเลยเอาใบให้เพิ่นเบิ่งเอาเบอร์ให้เพิ่นเบิ่งว่า เออ ผ่านอยู่ได้อยู่ว่าซั้น
อืม ค่ะ
อือ อั่น ตำรวจผู้นั้นน่ะเพิ่นล่ะว่าได้อยู่เดะล่ะแม่ยายว่าซั้น
ค่ะ
บ่เป็นหยังได้อยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ
อือ ก็เลย อั่น
แสดงว่าได้แล้ว
เออ ได้ เพิ่น เพิ่นก็เว้าส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
คือคันแม่น
ก็เลยรู้เมื่อมันก็มาไม่เซิงหลายเนาะ
อืมได้อธิษฐานหยังบ่แม่
อืม อธิษฐานอยู่
อื
อือ นอน เรานอนเราก็มีความเว้าความว่าอยู่เดะสวดมนต์แล้วเราก็มีความเว้าความว่าเนาะ <chuckles> สวดมนต์คุมื้อ
ม ค่ะ อื ม
<chuckles>
ค่ะ
อืม
โอ้ แม่ก็เลยเสี่ยง แม่เสี่ยงเลข
อืม
ส่ำเสี่ยงแหล้วเนาะค่ะ เอาหมุนหัวก็เลย
เสี่ยงเสี่ยง เอื้อยให้เอามาเสี่ยงเบิ่ง อืม
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
คู่เดียวเท่านี้ล่ะบ่
สองแปดเก้านี่บ่
เออ สองแปดเก้าตัวเดียว
สองแปดเก้าหรือว่าสองเก้าแปดก็
สองเก้าแปด
อืม
อืม
โอ้ย ซื้อง่ายแท้พี่น้อง เอาบาดนี้
มีคู่เดียวนี่บ่
อืม มีคู่เดียว
อืม ก็คิดมักคู่เดียวนี่ล่ะวะ ก็เดี๋ยวว่าไปอีกตั่ว ก็เราก็ต้อง ใกล้ๆมื้อตั่วอีก
อืม หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าตัวเดียวกันแม่นติว่าหั้นเว้ย
จ้า เอากลับหัวกลับหางให้นำพร้อมเลยล่ะบาดนี้ เลขมีหางเดียวเท่านี้แม่ไปหมุนหัวหรือจั่งใดคะ
หมุนหัวไว้
หมุนหัวเนาะ มันมันก็
ก็เลยมาผัน ผันดีคักก็เลยมาใส่เพิ่นหมู่ฟังเนาะ
อืม
ป๊าด ป้าหมูนข้อยผันบักดีคักเด้อบัดนี้
ได้รถเก๋งแดงมันก็ส่ำได้แล้วแหล้วแม่เอ้ย
ได้ บ่แม่นรถสีขาวเดะ รถแดงซ้ำอีกเดะ
รถแดงสดเลยแหล้วว่าติ
อืม สดสดเลย
แต่ว่าทะเบียนบ่เห็นแม่นบ่แม่
รถเก๋ง ทะเบียนบ่เห็น อือ
อืม มันสิแม่นตัวนี้ละค่ะน่ะ
ทะเบียนบ่ ก็เลยว่าอั่น โอ๊ย คันผู้ข้าสิมา เพิ่นมาค้ำมาคูณให้ผู้ข้าอีหลีก็ฝันว่าได้อันนั้นอันนี้เด้อ ก็ว่าจั่งซี้ล่ะบ่ ก็เลยผัน
อืม จ้าฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผันนี่ล่ะบ่ อืม มันบ่หลายโตเนาะ มันมีเท่านี้เนาะ
จ้ามีแค่นี้หนึ่งซะแม่น
มันเอาง่ายอีกเนาะ
อ้าว <coughs> แต่ว่าตัวนี้กันดีดีเนาะ เก้าแปดนี่
<chuckles>
งวดใดก็งวดนั้นเด้อนี่เก้าแปดนี่สำคัญคักอีหลี
อืม หกแปด โอ๊ย มันก็ถูก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด งวดเลยเนาะ บ่าสองงวดหนึ่งเนาะ
จ้า จ้า
ถูกตลอดตลอดมาเลย
แม่นี่เป็นคนดวงเฮงค่ะอีหลีค่ะ
อืม
ฝันแม่นดวงเฮงนำเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝันได้หมดปีปีนี้นี่ ปีนี้ถูกหมดปี
อืมแม่นบอกทางช่องบ่ถูกแม่ก็ได้เนาะ
อืม ได้ ได้คือเก่า คืองวดนี้แหละก็ได้คือเก่า
แต่ อืม
อืม
อันนี้ก็คือบ่ต้องตีหยัง
บ่ บ่ตีหยังเอ้าอะมันส่ำว่าได้แล้วล่ะ
เอาตัวนี้เลย อืม มันเป็นคืองวดแม่อั่น ได้อันงวดแม่เสี่ยงอันเจ็ดหกบ่สุดนั้น
อืมอืมอืมเจ็ดหกนั่น
เนาะ แม่เอองวดนั้นก็คักอยู่เดะนั่นงวดนั้นตัวเดียว
อืม
เอาอันนี้ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใส่โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ แม่เพิ่นก็เอาหมุนหัวตัวนี้คือสองเก้าแปดนะคะบ่มีความฝันอีหยังอีกแม่นบ่แม่
บ่อืม
บ่ได้มีเลขตัวใดมาอีก
ก็สาวก็สิเสี่ยงเนาะสาวก็สิเสี่ยงเมื่อคืนวานนี่เนาะ
อืม ค่ะมันก็ต่องวดอยู่เนาะ
อืม
อืมแต่งวดก่อนนี่เสียดายบ่ได้ลงให้แม่เนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าศูนย์เก้านี่ มันก็เป็นศูนย์หกได้คันผู้ใด
เออก็กลับหัวกลับหางแต่แต่แม่อันกลับบางหันก็ยังได้เนาะ
อ่า นั่นกลับหัวก็ถือคือกันอืม อืม
มันก็เป็นตัวเดียวกัน
อืม
อืมหกกับเก้า
จ้ะอ้าววันนี้ก็แม่ก็ฝันซับนี้ก็ฝันบ่หลายตัว <coughs> ซื้อก็ง่ายพี่น้องบาดนี้สองเก้าแปดแยกแยะออกไกลๆแยกแยะออกกะเก้าแปดสองเก้าสองแปดนะคะ เลขเอ่อหกกับเก้าตัวเดียวกันก็ให้หกแปดสองหกนำเด้อพี่น้องเอาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ไล่นะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องของสงกรานต์นะคะก็จะขอสรุปนะคะ ตัวเลขของแม่ไล่นะคะ ก็คือสองเก้าแปดนะคะเก้าแปดสองเก้าสองแปดคือแยกออกมาจากเลขสามตัวหางเดียวนี่ล่ะพี่น้อง เอ้ย แล้วก็เพิ่นเอาหมุนหัวเด้อค่ะ เพิ่นฝันดีเด้อค่ะ ฝันดีฝันว่ามีคนเอารถเก๋งคันงามมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้ขับนำโอ้ก็แสดงว่าเลขเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอานำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเด้อค่ะงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดค่ะ ขอให้โชคโชคมันหมานนำแม่ไล่คนเก่าคนเดิม แม่ไล่ฝันแม่น แม่ไล่ดวงเฮงนะคะ โชคโชคมันหมานนำกันค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์คือเก่าละค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องน้อยๆเพื่อจะหาตัวเลขเด็ดๆ ดังๆมาให้ เอฟ ซี นะคะก็คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคมันมานนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ